แนะนำครับเว็บที่ดีที่สุดในตอนนี้ครับ LSM99 ครับที่รวมเว็บบอลไว้มากที่สุดในประเทศไทยครับได้ได้พร้อมกันมีทั้ง LSM99 Sport สโบสปอร์ต สามซิงสปอร์ต และก็สบาสปอร์ตเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วครับยังไงสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาจัดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สวัสดีครับช่องทีเด็ด LSM นะครับวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทรรศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับไม่พลาดทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้นะครับโอกาสชนะถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะวันนี้จะไปที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนีครับเป็นโวล์ฟสบวร์กเปิดบ้านพบเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับคู่นี้แข่ง ตอนสองทุ่มครึ่งนะไม่ดึกมากนะก็หาดูได้เลยครับเข้ามาจิ้มไปนวมโขสนุกแน่นอนนะครับเคยเจอกันมาห้าสิบหกเกมนะเสมอหก เจ้าบ้านโวล์ฟสบวร์กชนะห้านะทีมเยือนบาเยิร์นชนะสี่สิบห้านะครับ ฟอร์มบาเยิร์นมิวนิกหกเกมหลังชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งนะก็คว้าแชมป์ไปแล้วนะน่าจะ rotation หรือเปล่านะฟอร์มดีอยู่ส่วนว่าบวกกลับมาได้ดีครั้งนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับผลงานเจอกันมาช่วงหลังเป็นบาเยิร์นมิวนิกเก็บชัยได้ทั้งหมดเลยเสมอแล้วก็ไม่เคยแพ้นะครับ ค่อนข้างขาดนะ โวล์ฟสบวร์กเวลาเจอบาเยิร์นสู้ไม่ได้นะครับตัว key ของโวล์ฟสบวร์กเป็นลูคัสเมซ่ายิงแปดลูกครับถือว่าไม่เยอะนะยี่สิบแปด ยี่สิบสี่เกมนะ ส่วนบาเยิร์นมิวนิกเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับยิงถึงสามสิบสี่ลูกนะ แล้วก็แซดนาบี้ยี่สิบสี่ลูกโอ้โหบาเยิร์นแม่งโหดจริงไหมแต่ละตัวไม่ธรรมดานะ นี่ก็อันดับหนึ่งนะคว้าแชมป์ไปแล้วนะครับส่วนว่าบนอันดับสิบสามดีขึ้นมาหน่อยนึงนะฮะปีนี้ก็เหมือนตอนแรกดีมากนะด้วยขึ้นอยู่อันดับหนึ่งอ่ะแล้วก็ล่วงเป็นบิตคอยเลย <laughs> เป็นลูน่าอะไรหรือลูน่าแม่งเหลือศูนย์แล้ว <laughs> อ่าบาเยิร์นปีนี้เกมเยือนสิบเอ็ดเกมนะชนะนะเสมอสองแพ้สามส่วนว่าบุกในบ้านชนะเจ็ดแพ้เจ็ดนะถือว่าทรงๆใช้ได้นะครับไปดูราคากัน ราคาเปิดมาบาเยิร์นต่อลูกหนึ่งนะปิดท้ายเหรอชนะโวล์ฟสบวร์กได้ป่าวะ ลองลูกครึ่งนะลองโวล์ฟสบวร์กดีกว่าแต่ไม่ค่อยมั่นใจนะติดไปหน่อยติดไปโนไม่หน่อยไปเชื่อว่าแมตช์สุดท้ายอาจจะมีการ rotation ตัวนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวหลายตำแหน่งมีโอกาสชนะได้ครับแต่คิดว่าอาจจะไม่ขาดนะชนะลูกเดียวก็รับทรัพย์เลยที่โวล์ฟสบวร์กนะฮะ ส่วนคู่ที่สองยังอยู่ที่บุนเดสลีกาครับเป็นไมนซ์เปิดบ้านพบแฟรงก์เฟิร์ตคู่นี้แข่งสองทุ่มครึ่งณสนามโอเปิลอารีนานะครับเคยเจอกันมาสามสิบเจ็ดเกมเสมอสิบห้าเจ้าบ้านชนะสิบทีมเยือนชนะสิบสองนะครับ หกเกมหลังแฟรงก์เฟิร์ตชนะสองเสมอสองแพ้สองทรงๆใช้ได้ส่วนไมนซ์หกเกมหลังชนะสองนะครับเสมอหนึ่งแพ้สามฟอร์มก็ ต้องจูนนิดนึงนะก็ไม่ได้แย่มากนะครับผลงานช่วงหลังเจอกันมาแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเก็บชัยได้สามเกมไมนซ์ชนะสองถือว่าสูสีกันนะไม่ขาดนะฮะไมนซ์ตัว key เป็นโจนาธานเบอร์นาร์ดยิงไปถึงสิบเอ็ดประตูนะครับส่วนแฟรงก์เฟิร์ตได้เป็นราฟาเอลบอลเล่ครับยิงไปเจ็ดลูกนะ แฟรงก์เฟิร์ตเป็นนักเตะชาวญี่ปุ่นด้วยนะไดชิ ดามาดะนะครับยิงไปสี่ลูก อันดับคะแนนใกล้เคียงนะไมน์อันดับเก้าแฟรงก์เฟิร์ตอันดับสิบสองนะครับถือว่าไม่มีผลอะไรแล้วนะเล่นตามสปิริตวันนี้นะ ใครต่อก็ลองได้นะครับไมน์ต่อครึ่งครบลูกไมน์ต่อหนึ่งลูกอ่ะลองที่แฟรงก์เฟิร์ตหนึ่งลูกถ้าแพ้หนึ่งลูกยังเจ้านะเออเชื่อว่าสู้ได้แฟรงก์เฟิร์ตสู้ได้นะมีโอกาสเสมอสูงด้วยต่อให้แพ้ลูกหนึ่งก็ยังเจ้านะครับเชียร์ที่แฟรงก์เฟิร์ตลุ้นบอลได้หลายหน้าครับจัดแฟรงก์เฟิร์ตได้เลยนะครับชอบที่เด็ดสองคู่ครับฟุตบอลเยอรมันนี้ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนะครับเข้ามาจัดกันได้นะครับราคาดีที่สุดในประเทศครับไม่พลาดคลิกเข้ามาได้นะครับส่วนฟุตบอลเรามีให้ดูฟรีทุกคู่ทุกลีกนะครับคลิกเข้ามาได้ข่าวกีฬามวยบาสเกตบอลครบครันในเว็บเดียวครับไม่พลาดคลิกเข้ามาได้เลยนะครับติดไปโน้มไว้หน่อยลุ้นมันสนุกแน่นอนวันนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับขอให้ทุกท่านในเฮงรวยวันนี้สวัสดีครับ